สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์แชร์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะค่ะเราได้เดินมาถึง episode ที่ 3 กันแล้วนะคะ เส้นทางสู่ตะแลงแกงของชัยพลและสมพรเนี่ย episode ที่ 3 จุดที่ทำให้ตำรวจมั่นใจแล้วดิฉันก็มั่นใจว่าอุทธรณ์ก็ไม่น่าจะรอด 288 ไปได้นั่นก็คือว่าประจักษ์พยานแวดล้อมกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ไปฟังกันค่ะ ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ดิฉันต้อง ออกปากไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อนว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะเป็นความคิดเห็นที่ประกอบมาจากข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในสื่อประกอบมาจากผลคำพิพากษา ของศาลชั้นต้นนะคะหลายๆอย่าง เพื่อที่จะมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้ว่าทำไมดิฉันถึงคิดว่าชัยพลสมพร จะไม่รอด 288 คิดว่าอย่างดีที่สุดที่สองผัวเมียจะได้รับก็คือยืนตามชั้นต้น แล้วก็อย่างร้ายก็คือ 288 โทษเต็มอัตราศึก ทำไมดิฉันถึงคิดอย่างนี้ เดี๋ยวดิฉันจะมาขยายให้ฟังค่ะในหัวข้อที่3เนี่ยดิฉันจะพูดถึงเรื่อง จะว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานเลยก็ไม่ได้ แต่ประจักษ์พยานในเหตุการณ์ที่เกิด มันไม่มีมีแต่ประจักษ์พยานแวดล้อมซึ่งค่อนข้างจะแน่นหนาพอสมควร ประกอบกับเวลาและประกอบกับการไม่มีการหักล้างของ ฝ่ายจำเลย ที่ศาลชั้นต้นไม่ฟัง เดี๋ยวไปดูกันว่าประจักษ์พยานแวดล้อมคือใครเราทุกคนก็รู้กันอยู่เราๆแล้วนะคะ ค่ะหนึ่งในฮีโร่ในของคดีนี้เรารู้กันอยู่ว่าคือพ่อแบมนะคะจริงๆเนี่ยพ่อแบมไม่ได้เป็นประจักษ์พยานแวดล้อม ที่เห็นณ เวลาวิกฤตแล้วใกล้จุดที่สามารถจะก่อเหตุได้ไม่ใช่พ่อแบมคนเดียวแต่เป็นเพราะว่ายายน้อมต้องขอโทษนะคะยายที่ต้องกล่าวถึงยายอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่ายายจะ ได้ไปจากพวกเราไปสบายแล้วนะคะแต่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดถึง อีกคนหนึ่งที่เห็นแล้วยืนยันในตอนต้นในชั้นตำรวจอย่างชัดเจนไม่เปลี่ยนคำให้การเลยก็คือยายน้อมยายเก็บฟืนค่ะ แต่ที่ หลังจากที่มีคำพิพากษาออกมาแล้วไม่มีใครพูดถึงยายน้อมในฐานะ ฮีโร่ของเราก็คือว่ายายน้อม กลับคำให้การคือเบิกความกลับกับคำให้การในชั้นตำรวจยายน้อมอ้างว่าจำไม่ได้และก็ไม่เคยให้การกับตำรวจไว้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ความที่มีพยานทุกอย่างยายน้อม มีการเหมือนเซ็นรับทราบคือมีสัญลักษณ์ว่ายายน้อมเนี่ยได้ตำรวจได้อ่านให้ยายน้อมฟังว่ายายน้อมให้การว่าอะไรอย่างเงี้ยและยายน้อมก็รับทราบไปแล้วโดยเฉพาะยายน้อมเนี่ยได้ไปกับพยานคนอื่นด้วยก็คือมีพ่อแบมไม่ได้ไปคนเดียว จะมาอ้างว่าไม่รู้หนังสือถูกหลอกก็ไม่ได้ เหตุที่ยายน้อมเบิกความแล้วจื่อบ่ได้เนี่ยเลยทำให้ชื่อของยายน้อมไม่ได้กลายเป็นพระเอกเป็นนางเอกในคดีนี้มีส่วนที่ทำให้คดีนี้แต่จริงๆก็มีส่วนเพราะว่าศาลฟังในคำพิพากษาเขียนชัดเจนนะคะ ว่าศาลฟังคำให้การในชั้นตำรวจมากกว่าในชั้นศาลเพราะว่าในชั้นศาลเนี่ยเป็นคำให้การที่หลังจากที่ยายน้อมและครอบครัวได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากชัยพล ตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ ประจักษ์พยานแวดล้อมมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะมันเป็น อยู่ใน ถ้าพ่อแบมเจอชัยพลในเวลาวิกฤตแต่เป็นที่อื่น อาจจะไม่สำคัญมาก แต่บังเอิญมันเป็นจุดที่สามารถที่จะใช้เวลาสั้นๆไปก่อเหตุได้ มันเลยสำคัญ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าทางจำเลย ไม่สามารถจะหักร้านอันนี้ได้แม้ว่าจะเอารูปมายืนยันว่า ได้เจอกับพ่อแบมตอนเช้าไม่ใช่ตอน 10 โมงไม่ใช่ตอน 9 โมงกว่าอย่างที่พ่อแบมยืนยัน ศาลไม่เชื่อเพราะว่าอะไรเด็กไม่ได้ให้การไว้อย่างนั้นตั้งแต่ต้น ชัยพลก็ไม่ได้ให้การอะไรทำนองนั้นตั้งแต่ต้นมีข่าวตั้งแต่ไปปรึกษาหารือว่าเอาวันนี้ดีไหมเราพูดให้ตรงกันนั่นก็คือมีความพยายามจะโน้มน้าวกึ่งข่มขู่ จนพ่อแบมเกิดความหวาดกลัวถึงกับต้อง ไปคัดค้านการประกันตัว ผ่านไม่ผ่านเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในส่วนของพ่อแบมรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจนัก ที่จะปล่อยให้คนคนนี้ออกมาเพ่นพ่านข้างนอกทุกคนรู้ดีอยู่ทุกคนในหมู่บ้านพูดเหมือนกันว่าชัยพลเป็นคนใจร้อนและเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงขับรถไปหาพ่อแบมก็แทบที่จะเฉี่ยวชนพ่อแบมว่างั้นเถอะหลายๆครั้งนะคะ ไอ้ไหลเองก็เคยพูดเรื่องที่ขับรถไปโวยวายวันที่มีการทุ่มโต๊ะกันก็เกือบจะชน เอาแม่ยายตัวเองเหมือนกัน ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดบอดที่ทำให้ศาลเชื่อเพราะมันเข้าไปตรงกับพฤติกรรมด้วย เห็นไหมคะ มันมีพฤติกรรมมัดมานะคะมีถิ่นฐานที่อยู่มัดมาแล้วมีประจักษ์พยานแวดล้อมมัดอีก แต่ถ้าแค่ประจักษ์พยานแวดล้อมแค่มัด มันก็คงยังไม่แน่นเท่ากับ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่พบในรถชัยพล เรารู้กันอยู่แล้วคือเส้นผมตัด ที่ตรวจสอบพิสูจน์แล้วเชื่อได้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับผมที่พบข้างศพบนภูเขานะคะเชื่อว่าเป็นผมที่ถูกอะไรล่ะ ถูกรวบมาอย่างนี้ ถูกรวบออกมาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วก็ตัดฉับอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะเราพบเส้นผมตัดประมาณ1 เซนนี่นะคะตกอยู่ ข้างที่พบศพพบในวันรุ่งขึ้นนะคะพบในวันรุ่งขึ้นไม่ได้มีรายงานในผลชันสูตรว่ามีผมถูกตัดเพราะมันแค่1 เซน แต่ที่รู้ว่ามันเป็นผมของน้องชมพู่ก็ตรงที่ว่า วันที่15มีการล้อม police line แล้วก็ไปตรวจแล้วก็พบเส้นผมตัดตรงนี้ได้มีการเก็บตัวอย่าง ทุกอย่างมา เอาไปตรวจทั้ง ไมโตคอนเดรีย DNA พบว่าตรงกันกับของน้องชมพู่และพอไปตรวจองค์ประกอบก็เชื่อได้มากขึ้นว่าเป็นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดแต่ใครตัด รู้แต่ว่าตัดด้วยของมีคม แต่เป็นอะไรใครตัดอะไรไงยังตรวจตรงนี้ไม่ได้นะคะหลังจากนั้นก็มีการส่งตรวจ ด้วยซินโครตรอนแล้วก็ด้วยกล้อง จุลทรรศน์ แบบ อิเล็กตรอนแรงสูงที่จะขยายให้เห็นองค์ประกอบให้เห็นรูปลักษณะภายนอกเพื่อที่จะเอามาทาบเอามาทับเอามาดูว่ามันมีความใช่เหมือนกันไหมเพราะว่าเส้นผมตัดเนี่ยนอกจากจะพบข้างศพน้องชมพู่แล้ว30กว่าเส้น ยังพบบางเส้นในรถของชัยพลและอยู่ในรถในส่วนที่อยู่ทางด้านคนขับ มันทำให้เชื่อว่า ผู้ตัดตอนตัดผมมันอาจจะมีบางส่วนที่ติดมือติดไม้ติดอะไรกลับมาแล้วมันตกอยู่ในรถโดยที่ชัยพลไม่รู้ตัวดังนั้นเนี่ยทางสู้ของทนายจำเลยตอนแรกก็คือพยายามจะปัดว่า หลักฐานที่ค้นพบในวันนั้นเนี่ย ไม่สามารถจะนำมาใช้ ในคดีได้เพราะว่าเป็นการค้นโดยไม่มีหมาย แต่บังเอิญมันก็มีหลายคดีว่าการค้นโดยไม่มีหมายการค้นนั้นอาจจะผิดแต่ของที่ค้นได้ ถ้ามีอยู่ตรงนั้นโดยธรรมชาติไม่ได้มีการเอาไปแอบอ้างเอาไปใส่อะไรไว้สิ่งของที่ค้นได้ ถือว่ารับฟังได้ถือว่าถูกกฎหมาย การค้นอาจจะไม่มีหมาย คุณต้องไปฟ้องร้องตั้งเรื่องอีกอันหนึ่งไว้ก่อนต้องไปแจ้งความไปอะไรไว้ก่อนแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำ แล้วก็มีการเซ็นชื่อยอมรับรับรู้ว่ามีอะไรที่ส่งตรวจกันบ้าง เพราะฉะนั้นถึงจะไม่มีหมายตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้ของที่ค้นเจอนั้นผิดกฎหมายไปด้วย เรื่องนี้ก็เลยตกไป ทางสู้จริงๆที่ควรจะทำก็คือสู้ด้วยการทำการทดลองเทียบกันไป ว่าการตรวจโดยซินโครตรอนการตรวจนี้อาจจะไม่เสถียร เพื่อที่จะมุ่งหวังเรื่อง ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยแต่ทางฝ่ายจำเลยก็ไม่ได้ทำการทดลองอย่างนี้เลยกับเพียงเอาผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับซินโครตรอนและไม่เคยตรวจเส้นผมอะไรมาก่อนเพียงแต่มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ทาง นิติวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยสักที่หนึ่งก็เอามานั่งพูดโดยที่ตัวเองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองไม่มี paper ยอมรับโดยการบอกว่าการเอานำซินโครตรอนมาตรวจเส้นผมเนี่ยมันไม่เสถียรเพราะเส้นผมมีส่วนประกอบของน้ำพอตัดแล้ว มันจะบิดเบี้ยวไปมันจะมีการหดตัวมันจะมีการอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งไม่ได้มีการทดลองมาว่ามันไม่เสถียรจริงไหมอะไรยังไงนะคะจากภาพแรกที่เราเห็นเราจะเห็นว่าเขาดูกันที่มุมก็มีการเถียงว่าไอ้มุมอย่างเงี้ยใครๆก็ตัดได้แต่ทีนี้ มันมีนอกเหนือไปกว่ามุมตัดนะคะ เรียกว่าคือผมที่พบในรถมีมุมตัดอันเดียวกันกับผมที่พบข้างศพแล้วก็ยังมีองค์ประกอบอะไรใกล้เคียงกันในการตรวจอย่างนี้หลายๆอย่าง ตัวนี้เป็นประกันไว้หลักหนึ่งแล้ว โดยที่ทางจำเลย ไม่สามารถจะหักล้างอะไรตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะทำเป็นว่าค้นไม่มีหมายค้นโดยไม่ชอบก็ถูกตีตกไป ในเรื่องของการเอา ผู้เชี่ยวชาญมาค้านว่ามันไม่เสถียร ก็ไม่มี paper มารองรับมันเลยกลายเป็นแค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้เชี่ยวชาญคนนั้นไม่ใช่ทฤษฎี แต่ไม้ตายอีกอันหนึ่งคือภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองเราจะเห็นรอยตัดที่มุม26นะคะแล้วก็เห็นรอยเถือ อันนี้ เป็นเส้นผมที่พบในรถของชัยพลในตำแหน่งคนขับในตำแหน่งที่วางแก้วน้ำในตำแหน่งที่เกี่ยวกับมือหยิบนี่มันอาจจะอะไรติดมือมาลองคิดดูว่าไอ้คนที่ตัดผมน้องถ้ารวบมาแล้วตัดแล้วอะไรอย่างนี้มันอาจจะมีบางอันติดมาแล้วก็มาหยิบแก้วน้ำแล้วมันก็ตกลงไปตรงนั้น มีเส้นหนึ่งที่เขาพบว่า เส้นที่พบข้างศพบนเขาเนี่ย มีลักษณะเหมือนกันมุมตัด26รอยเถือคล้ายๆกันแล้วก็มีรอยเถือที่ห่างออกมา เหมือนกันด้วย เขาถึงได้อนุมานว่าเป็นเส้นเดียวกันที่ถูกรวบ แล้วก็ถูกตัดในครั้งเดียวกัน ตัดครั้งแรกไม่ขาดถึงเป็นรอยเถือแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงตัดอีกทีนึง ที่26องศา มันถึงเป็นภาพอย่างที่เราเห็น มันไปเทียบกันได้เส้นที่อยู่ในรถ เอามาสร้างภาพแล้วไปเทียบได้กับเส้นที่อยู่บนเขา มีบางเส้นตรงกันแบบนี้ตรงรอยเถือนี่แหละค่ะเป็นตัวมัดที่ละเอียดอ่อนในขณะที่ฝั่งจำเลย อ้างทฤษฎีว่าไอ้เส้นผมตัดที่กองอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าถูกสัตว์กัดแทะอย่างเช่นแมลงสาบโดยไม่มีการทำการทดลอง โดยไม่มีการทำการทดลองว่าถ้าใช้สัตว์กัดแทะจะได้รอยตัดคมแบบนี้เหมือนกันมีรอยเถืออย่างนี้เหมือนกันถ้ามีการทดลองมาแล้วมาเทียบกับผมที่ถูกตัดอยู่บนนั้นกับภาพที่ทางโจทก์เอามาทำการทดลองมาเทียบกันได้แล้วมันอนุมันใกล้เคียงกันได้ตรงนั้นอาจจะทำให้ข้อแก้ตัวของฝั่งจำเลยมีมากขึ้นแต่ปรากฏว่าฝั่งจำเลยเสนอมาเฉยๆว่ามีแมงสาบ หน้าโง่ที่ไหนก็ไม่รู้มาถึงก็มากัดผมเด็กอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งมันเป็น สมมติฐานของเขาเองโดยที่ไม่มี ข้อมูลอย่างอื่นมายืนยัน ถ้ามีการทำการทดลองวิจัยแล้วก็พบว่ารอยเถือ ของแมงสาบรอยกัดแทะของแมงสาบก็เหมือนกันกับเส้นผมที่ รอยตัดขวางของเส้นผมที่พบอยู่บนเขาตรงนี้ อันนั้นแหละค่ะถึงจะน่าเชื่อถือแต่ทางฝั่งจำเลยไม่ได้ทำอะไรเลยดังนั้นในส่วนของการอุทธรณ์ ก็คงจะไม่ต่างกับ ตอนชั้นต้นที่ศาลไม่รับฟังเพราะว่าเป็นการให้ความเห็น แบบไม่มีทฤษฎีมารองรับไม่มีการทดลองมารองรับเป็นความเห็นส่วนตัวที่คิดว่าเครื่องซินโครตรอนนั้นตรวจผมไม่เสถียรหรอกนะ ในเมื่อไม่ได้วางอาวุธไว้ในชั้นต้นในการอุทธรณ์ก็จะไม่มีอะไรเข้าไปเสริมค่ะไม่สามารถจะเอาอะไรเข้าไปเสริมได้จะมาทำการทดลองเสริมไปตอนนี้ก็ไม่ได้ ศาลก็จะไม่รับฟังดังนั้นดิฉันถึงบอกว่าในชั้นอุทธรณ์ก็จะไม่หนีชั้นต้น แต่ถ้าในชั้นอุทธรณ์ฝ่ายโจทก์เอาเรื่องสัญญาณชีพ มาเคลียร์ได้ จำเลยเจอ288แน่นอนค่ะ แต่ถ้าเรื่องสัญญาณชีพเคลียร์แล้วศาลยังคิดว่า ยังมีความสงสัยอยู่เขาก็อาจจะได้อย่างดีก็แค่ ยืนตามชั้นต้นนี่แหละค่ะคือความเห็นของดิฉันว่า ทำไมถึงคิดว่า ไม่รอดดีที่สุดคือ20 ปี เพราะว่าทางฝ่ายจำเลยไม่ได้วางอาวุธไว้เลยทางฝ่ายจำเลย ในชั้นอุทธรณ์ก็จะพูดเหมือนศาลชั้นต้นซึ่งชั้นต้น องค์คณะก็ไม่ฟังมาแล้วเพราะว่าทางโจทก์หักล้างได้หมดแต่จำเลยไม่มีอะไรไปหักล้างโจทก์เลย นี่แหละค่ะความเห็นของดิฉันหนทางสู่ตะแลงแกงของไอ้พวยกับอีเถิกดูมันชัดเจนขึ้นมาดูมันมีความจริงสมจริงขึ้นมา เหลือข้อสุดท้ายพรุ่งนี้จะเป็น episode สุดท้ายก็คือเรื่องแรงจูงใจ ซึ่งอาจจะยากหน่อยในการขยายความ แต่ยังไงดิฉันจะมา ขยายความมาเล่าสู่กันฟังว่าในส่วนตัวดิฉันมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรสำหรับวันนี้ในเรื่องประจักษ์พยานแวดล้อมและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ต้องขอจบลงเพียงแค่นี้มันไม่มีอะไรจะชัดเจนไปกว่า สิ่งที่พ่อแบมได้พูดต่อศาล อย่างที่บอก ถ้าเจอในเวลาวิกฤตแต่เป็นจุดอื่น อาจจะ ไม่แน่นหนานักแต่นี่เป็นจุดวิกฤตเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่ตำรวจเชื่อว่า ได้เอาเด็กไปซ่อนไว้ก่อนที่จะนำขึ้นเขา อีกครั้งในตอนบ่าย ตรงนี้แหละค่ะวิกฤตจริงๆพอมาเจอเส้นผมในรถ แล้วการตรวจอย่างละเอียดทุกอย่างโดยไม่ ละทิ้งอะไรเลยแม้ว่าการตรวจ ขั้นต้นนะคะแยกองค์ประกอบหรืออะไรยังไม่สามารถจะยืนยัน ส่วนตัวดิฉันได้คิดว่ายืนยันได้ว่าเป็นของสมพรแต่ศาลยัง มอง ไม่เชื่อไปถึงตรงนั้นนะคะหรือถึงเชื่อ แต่ก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะติดไปกับคนที่เป็นสามีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะในการกระทำต่อศพอาจจะติดไปตรงนั้นก็ได้โดยที่การตรวจองค์ประกอบจากลูกๆของสมพรน่าจะยืนยันได้ว่าผมหรือขนเส้นนี้มาจากครอบครัวนี้มีไมโตคอนเดรีย DNA ตรงกันแต่อย่างที่เราบอกเส้นขนเส้นผมมันเป็นเหมือน หอประวัติศาสตร์ของแต่ละคน การกินอยู่สภาพอากาศอะไรทุกอย่างมันจะ ถูกจารึกไว้ในเส้นผมนั่นก็คือการตรวจองค์ประกอบ ทำให้เชื่อได้ว่า มาจากไมโตคอนเดรียลูกทั้งหมด ของยายสมควรจึงมีไมโตคอนเดรียของเส้นขนเส้นผมเนี่ยตรงกันกับยายสมควร แต่มันจะมีองค์ประกอบอย่างอื่นมีรูปลักษณ์อย่างอื่นต่างกัน แล้วแต่ครอบครัวที่มีความเป็นอยู่ ของที่เจอ ใต้กางเกงตรงนั้นนะคะที่กางเกงน้องมันไปตรงกันกับ การเอาเส้นผมของสมพรไปตรวจแล้วก็ลูกๆสมพรไปตรวจ ก็พอเชื่อได้มากขึ้นว่าน่าจะมาจาก สายที่อยู่79หมู่2นั่นแหละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเรื่องของแรงจูงใจนะคะ